เด็กอ้วนพาเที่ยวสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะไปเดินเล่นกันที่งานพระสมุทรเจดีย์หรือว่างานประจำปีของเมืองปากน้ำนั่นเองนะคะ งานก็จะจัดตั้งแต่วันที่ 3 ถึง 14 พฤศจิกายน 2566 นะคะ ก็จัดเต็มทั้ง 12 วัน 12 คืนกันเลยนะคะ งานนะคะก็จะอยู่ตรงศาลากลางอำเภอเมืองสมุทรปราการหรือหอชมเมือง หรือใครจะตั้ง GPS นะคะ ไปตรง ตลาดปากน้ำก็ได้นะคะ ภายในงานนะคะเขาก็จะมีทั้งของกินของใช้นะคะ ของเล่น มาให้ ได้เที่ยวชมกันเลยนะคะ วันนี้นะคะก็จะเป็นวันแรกเลยนะคะ วันที่ 3 พฤศจิกายน นะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ถ้าจะตามมาเที่ยวนะคะ ก็อาจจะต้องเผื่อเวลาในการเดินทางนะคะ ว่าการเดินทางรถนอกจากรถจะติดแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่ามาตอนเย็นน่ะ คนก็จะเยอะมากเลยนะคะ ถ้ายังไงนะคะ งานเขาก็จะเริ่มตั้งร้านนะคะ จัดร้านกันตั้งแต่ช่วงบ่ายๆเลยนะคะ บ่ายโมง 2 โมงหรือ 3 โมงประมาณนี้ก็ได้นะคะ ถ้าอยากจะมาเดินแบบให้สบายๆนิดนึงนะคะ แต่ของก็อาจจะไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่ อย่างภาพบรรยากาศตอนนี้นะคะ เราก็ไปเดินนะคะ วันนี้ตอนเย็นนะคะ คนก็เลยจะเยอะมากเลยนะคะ ทำให้เราไม่สามารถที่จะถ่ายภาพบรรยากาศมาให้เห็นกันชัดๆนะคะ ก็จะ พยายามเต็มที่ที่สุดนะคะ เก็บภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนได้รับชมกันนะคะ นี่ก็จะเป็นร้านขนมชื่อดังนะคะ นอกจากร้านขนมร้านนี้ก็จะมีอีกหลายๆร้านนะคะ ที่เป็นร้านขนมร้านอาหารชื่อดังที่อยู่ใน TikTok นะคะ ที่กำลังเป็นกระแสกันอยู่ตอนนี้นะคะ อย่างขนมร้านที่เรากำลังซื้อก็ทุกชิ้น 10 บาท เขาก็จะมีให้เลือกนะคะ หลากหลายรูปแบบหลากหลายสไตล์ มีสีสันสวยงามนะคะ มีหลายไส้หลายอย่าง เลยนะคะ ภายในงานนะคะ ก็จะมีทั้งทุเรียนนะคะ ขีดละ 65 มีสตรอเบอรี่ หรือใครสายซีฟู้ดสามารถไปได้นะคะ อย่างมะม่วงก็ 2 ลูก 20 นะคะ น้ำปลาหวาน 10 บาท อะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าจะป๊อปคอร์นคั่วนะคะ ของกินที่ต้องอยู่คู่กับงานวัดขาดไม่ได้เลยนะคะ อย่างขนมร้านนี้ก็ 10 บาทนะคะ สีสันสวยงามเลย ถ้าใครจะมาเที่ยวงานนะคะ ก็แนะนำอย่าลืมสอบถามราคากันให้ชัดเจนนะคะ อ่านป้ายราคากันให้ดีๆด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมนะคะ ดูแลลูกหลานท่านให้ดีนะคะ รักกระเป๋าเงินอะไรก็เก็บให้ดีนะคะ มีขนมนะคะโบราณห่อหมกนะคะ ผลไม้ก็มีนะคะ หรือมีข้าวเกรียบนะคะ เจ้าดังก็มีนะคะ นอกจากนี้นะคะก็จะมีร้านดังๆอีกหลายร้าน พอเดินมานะคะ เราก็ขอแวะวัดก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นวัดพิชัยนะคะ อยู่ตรงตลาดปากน้ำเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเขาไปไหว้พระด้านในโบสถ์กันก่อนนะคะ เรามาเดินเที่ยวงานปากน้ำกันแล้ว ก็อย่าลืมแวะเข้ามาที่วัดพิชัยนะคะ เข้ามาไหว้พระทำบุญก่อนนะคะ ในเทศกาลงานประจำปีอย่างนี้นะคะ วัดเขาก็จะเปิดให้เราได้เข้าไปกราบไหว้สักการะนะคะ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้านในวัดกันอยู่นะคะ และด้านในโบสถ์นะคะ เราสามารถทำบุญถวายสังฆทานได้นะคะ ด้านในเขาสวยมากเลยนะคะ ของจริงอะ ต่อมาเราก็กลับมาเดินงานปากน้ำต่อนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นลูกชุบนะคะ ขนมนะคะ ของกินเล่น ส่วนมากก็จะเป็นของกินเล่นซะส่วนใหญ่นะคะ ตัวนี้ก็เป็นหอยเชอรี่ส้มตำร้านดังนะคะ อย่างร้านนี้หลายคนก็คงจะรู้จักนะคะ เจ้าของร้านเขาก็มาเองนะคะ มีของอย่างอื่นด้วยนะคะ จริงๆงานนี้นะคะ มีของกินของใช้เยอะแยะนะคะ พูดไปก็พูดไม่หมดนะคะ จริงๆเราถ่ายมาได้แค่เป็นบางส่วนแค่นั้นเองนะคะ เราไม่ได้ถ่ายหมดนะ ถ่ายก็พยายามจะถ่ายให้มันดีที่สุดนะคะ เพราะว่าคนเยอะจริงๆนะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านหอยจ้อนะคะ เขาบอกว่าเกรด A เราก็เลยลองซื้อมาชิมดูนะคะ ก็ถือว่าอร่อยใช้ได้เลยนะคะ ไม้ละ 50 บาทนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นไก่ย่างเขาสวนกวางนะคะ ไม้ละ 180 นะคะ ตัวหนึ่งนะคะ หอยทอดก็มานะคะ ปลาหมึกนะคะ ทอดกำลังเป็นกระแสนิยมเลย ขนมเบื้องขนมถังแตกนะคะ ของกินขนมคู่งานวัด งิ้วก็มีนะคะ อยู่ตรงหน้างิ้วนะคะ เขาก็จะแสดงอยู่ตรง หน้าศาลหลักเมืองนะคะ หรือว่าอยู่ตรงหน้าตลาดปากน้ำนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะมาเดินอีกถนนอีกเส้นหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นเส้นตรงหน้าตลาดปากน้ำนะคะ ตรงนี้เราก็จะเริ่มเดินตรงหน้าตลาดปากน้ำไปนะคะ ก็ส่วนมากแถวนี้นะคะ เขาก็จะขายเป็นเสื้อผ้านะคะ รองเท้ากระเป๋าอะไรอย่างนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศค่ำคืน ร้านนี้ก็ลูกชิ้นไม้ละ 5 บาทนะคะ ถูกมากเลย ก็จะมีน้ำนะคะ มีแมลงทอด
นะครับ
นี่ก็จะเป็นการเล่น
ชูขึ้นมาเลยพี่ชูขึ้นมาเลย 18 29 เบอร์ 10 25 3 3ท่านที่ปิดเชิญด้านในนะครับ
บิงโก้นะคะนอกจากร้านนี้แล้วก็ยังมีร้านปาลูกโป่งมีร้านของเล่นนะคะ
ไปรับตุ๊กตา
ที่ส่วนมากตามงานวัดนะคะ เขาก็จะมีกันนะคะ ร้านนี้ก็ร้านกะละแมแม่เกดนะคะ ร้านกะละแมชื่อดัง เสื้อตัวละ100 150นะคะ ก็ไม่แพง นกกระทานะคะ ร้านกิฟต์ช็อปนะคะ 20 บาทนะคะ ใครสนใจก็มาเลือกซื้อหาได้นะคะ ร้านขนมนะคะ ทุกชิ้น 20 บาทนะคะ ร้านกระเป๋าราคาถูกๆนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าถ่ายไม่รู้เรื่องยังไงนะคะ ถ่ายภาพสั่นไปสั่นมาอะไรนะคะ ถ่ายไม่รู้เรื่องนะคะ หมุนกล้อง อาจจะหมุนซ้ายหมุนขวาทำให้เวียนหัวไปหน่อยก็ต้องขอโทษขออภัยกันด้วยนะคะ คนเยอะมากๆจริงๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นร้านเยลลี่นะคะ ร้านกล้วยปิ้งชื่อดังใน TikTok ก็มานะคะ ส่วนมากแถวนี้นะคะ ก็จะเป็นร้านที่ร้านดังใน TikTok กันนะคะ เขาก็อยู่ตรงถนนเส้นหลักนะคะ เส้นตรงหน้า ตลาดปากน้ำนะคะ ไปถึงศาลากลางนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นขนมหม้อแกงนะคะ